ครับนะครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการกรีดยางนะครับ ก็คือเบียดท่อน้ำยางนะครับนะก็ การกรีดนะครับ ถ้าเรากรีด ไม่ถูกวิธีนะครับ มันก็ ทำให้น้ำยางนะครับ มันไหลแบบว่าไม่นานไหลไม่เยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมานะครับ มาทำมากรีดให้ดูนะครับว่าการเบียด เราจะเบียดประมาณไหนนะครับนะถ้าเราเบียดลึกเกินไป มันก็จะทะลุ ท่อน้ำเลี้ยงนะครับทำให้ยางเราเนี่ยโทรมนะครับนะวิธีการกรีดการเบียดนะครับ การวางมีด นะครับเราจะวางยังไงนะครับ เอียงมีดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาสาธิต นะครับ สัก 2-3 ต้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม สายแล้วนะฮะเพราะว่าเพิ่งกรีดเสร็จนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ นะครับก็ มาดูเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ การวางมีด เรามีดองศาแต่ละร่องนะครับ มันก็เอียงไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ร่อง65นะครับ ตาโอเคนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ เราจิก นะครับจิกให้ถึงท่อน้ำยางนะครับ ท่อน้ำยางจะมีอยู่3ท่อนะครับ เราต้องจิกให้ถึงนะครับ เนี่ยพอมันถึงแล้วนะครับ คือแก้มมีดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าแก้มนะครับ เราต้องวางให้ชิดกับหน้ายางนะครับ นะ และก็ห้ามเอียงแบบนี้มากเกินไป ถ้าเราเอียงออกข้างนอก หันเดือยเข้าข้างในมันจะบาดแก่นไม้นะครับนะนี่ฮะ นี่ครับก็กรีดแบบนี้ครับเอียงมีดนิดหน่อย เห็นไหมครับมันก็ เนี่ยครับ มันก็จะไปเบียดนะครับ ท่อน้ำยางชั้นที่3นะครับ มันจะทำให้น้ำยางเราออกดี นะครับออกนานนะครับ เพราะว่าเรากรีดถึง ท่อน้ำยางชั้นที่3นะครับ ก็คือวางหูมีด แก้มมีดนะครับ ให้ชิดกับหน้ายาง นะครับ แล้วก็เอียงมีด ออกด้านนอกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีด ร่อง65มันจะแคบนะครับนะแต่ถ้าร่อง70จะพอดีนะครับ70นะครับ นะฮะ ครับนะครับ ก็มาดูต้นต่อไปนะครับ นะเพราะว่าวันนี้ จะให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับ เนี่ย นะครับ ดูนะฮะ วางมีดปุ๊บนะครับเราจิก นะครับแล้วก็ให้หูแก้มมีดนะครับ ให้มัน ชิดกับหน้ายางแบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะ เนี่ย นะครับมันก็จะกรีดเข้าแบบว่าชั้น ท่อน้ำยางนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับ และก็อย่าเอียงมีด เกินไปนะครับ นะถ้าเอียงเกินไปนะครับมันจะ มันเรียกอะไร นะครับ นี่ไอ นะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับก็ถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ ฝนตกนะครับก็จะมีน้ำในถ้วยก็จะ ทำให้การกรีดยางนะครับมันเสียเวลานะครับ อันดับแรกก็คือการนะครับจิก ตวัดออกนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามาถึงท่อแล้วเราก็กรีด เลยฮะเนี่ยอย่าเอียงมีดเกินไปนะครับเพราะว่า มิฉะนั้นนะครับมันจะบาด แก่นไม้นะฮะมันจะทำให้อายุยาง สั้นลงนะครับเราต้องพยายามเรียนรู้นะครับ ก็คือต้องเรียนรู้วิธีการแต่งโดยเฉพาะแก้มมีดตัวนี้นะครับเพราะว่า แก้มกับเดือยนะครับเป็นไฮไลท์นะครับ คือสองอย่างนี้นะครับ ต้อง balance กันนะครับมันถึงจะ ทำให้การกรีดยางเนี่ยง่ายและก็เร็ว นะครับการดึงมีดการกระตุกมันจะได้ balance นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยางก็จะออกนะครับนะครับ ก็ <laughs> ครับนะฮะคลิปนี้นะครับก็เนื้อหาสาระก็สั้นๆนะครับก็ไม่ทำคลิปยาวเพราะว่า กลัวพี่น้องดูไม่จบนะครับก็เลยทำสั้นๆเอานะครับ ก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับก็คิดว่าสอนละเอียดแล้วนะครับนะ ก็จิกให้ถึงท่อ นะครับชั้นน้ำยางนะครับนะ แล้วก็ กรีดพยายาม เอาแก้มมีดตัวนี้นะครับให้มัน ชิดกับหน้ายางนะครับนะ แล้วก็การเอียงเราก็อย่าเอียง ออกเกินไปนะครับนะแนบ เกินไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะเอียงนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีด ร่อง65เนี่ยมันแคบนะครับแต่ถ้า ร่อง70จะพอดีนะครับนะฮะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับในการกรีดยางสำหรับวันนี้